Nissan Almera ครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับผ่อน สามพัน บาทตลอดสัญญาครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ Nissan Almera ครับคันนี้ลงแม็กให้แล้วนะครับแต่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแอร์แบ็กคู่นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผ่อน สามพัน บาทตลอดสัญญาครับมีครับพี่คันนี้เลย นะครับพี่อาจจะ สามพัน ต้นนะ สามพัน กว่าอะไรก็ว่าไปนะพี่นะแต่ถ้าเกิน สามพัน ถ้าถ้าถึง สี่พัน เท่าไหร่ พี่มาเก็บที่เฮียเทพเลยเนาะ สมมุติถ้า พี่คิดว่าคันนี้ผ่อน ห้าพัน เนาะ แล้วเฮียเทพบอกว่าผ่อน สามพัน เนาะ มาถึงเฮียมันทำไมมัน ห้าพัน เอาเอาอย่างนี้เกิน สามพัน มากี่บาท ก็ตีไปสัก สามพันเก้าร้อย สามพันแปดร้อย ก็ได้อะเฮียเทพช่วยพี่เดือนละหมื่นเอ้ยเดือนละพันกว่าบาท เจ็ดสิบสองงวดเลยเอาพูดง่ายๆเอาไป เจ็ดหมื่นสองพัน อ่ะพันกว่าบาทเจ็ดสิบสองงวด เฮียก็ช่วยพี่ เจ็ดหมื่นสองพัน ถ้ามันถ้ามันผิดที่เราพูดนะ เออเอาแบบนี้นะ เอาแบบนี้นะชัดเจนนะ สามพัน คือ สามพัน สี่พัน คือ สี่พัน ห้าพัน คือ ห้าพัน นะแต่ถ้าลูกค้ามีความประสงค์จะผ่อนปีน้อยลงเช่นอย่างนี้ผมขอหกปีเจ็ดสิบสองงวด ลูกค้าหัวหมอบอกผมผ่อนสี่ปีแล้วหกพันเฮียเอาเอาไหมผมเลยเดือนละ สองพัน บาทไม่ใช่นะเออก็คือหกปีนะครับถ้าเกิดลูกค้าผ่อนแค่สี่ปีห้าปีลูกค้าก็ต้องเพิ่มเองตามความประสงค์ลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าประสงค์หกปีประสงค์เจ็ดปีตามที่เราไลฟ์สดมันจะผ่อนตามที่ผมพูดเนาะเอาตามนี้เนาะ